เพราะฉะนั้นขออนุญาต ไปที่สายของครูอิงครับ สวัสดีครับครูอิง
สวัสดีค่ะคุณนัท
สวัสดีครับ <laughs> เสียงแม่คุณคุณนะ การประกวดการแข่งขันเรื่องผีมีน้ำของเราอย่างที่ครูอิงทราบครับ มีเวลาให้สิบนาทีนะถ้าครูอิงเล่าไปถึงเจ็ดนาทีแล้วจะได้ยินเสียงนี้ฮะ อ่าถือว่าใกล้จะหมดเวลาแล้ว เพราะฉะนั้น ครูอิงต้องรีบสรุปนะครับ แต่ว่าถ้าเกินสิบนาทีเนี่ย ครูอิงจะโดนตัดคะแนนนะฮะ
ได้ค่ะคุณนัท
นะฮะครูอิงพร้อมไหมครับ
พร้อมค่ะ
นะฮะเรื่องผีไม่มีน้ำในวันนี้นะฮะ เป็นสายของครูอิงนะครับ ตั้งชื่อเรื่องว่าห้องในข่าว ถ้าครูอิงพร้อมแล้ว เริ่มจับเวลาครับเชิญครับ
เรื่องนี้ค่ะไม่ได้เป็นเรื่องของครูเองแต่ว่าเป็นเรื่องที่ได้รับฟังมาค่ะ
ครับ
เป็นเรื่องของคุณคิงค่ะเป็นนามสมมุติ
อืม
เป็นเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นเมื่อ